สวัสดีครับ เปิดหนังสือสอนนะหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์ในคลิปนี้ก็มาถึงบทที่3นะสมการเชิงอนุพันธ์สามัญเชิงเส้นเอกพันธ์ ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัว ในหัวข้อ 3.1 นะเราก็จะพูดถึงเรื่องสมการช่วย นะช่วยในการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ที่ต้องการ บทที่3นะการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์สามัญเชิงเส้นเอกพันธ์ นะที่มีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัวนะทั้งคำว่าสมการเอกพันธ์ก็แปลว่า pdy เท่ากับ0นะสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัวก็หมายถึงนะ a0x นี่เป็นตัวเลข a1x มองเป็นตัวเลขหมดเลยนะ an ลบ1 an เป็นตัวเลขนะ แล้วก็สมการอันดับที่ n นะถ้าเป็นสมการอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 ก็เรียนมาเยอะแล้วนะ ในวิชาแคลคูลัส 2 ก็เรียนแล้วนะในบทที่ 1 บทที่ 2 ก็เรียนแล้วสำหรับสมการอันดับที่ 2 ตอนนี้ก็มองเป็นสมการอันดับที่สูงขึ้น นะ2 3 4 5 อันดับที่ n กันเลย หัวข้อ 3.1 นะสมการช่วยหมายถึงอะไรนะ สมการเชิงอนุพันธ์นะ pdy เท่ากับ0นะ pd ก็คือพหุนามในเทอมของตัวดำเนินการ d นะ ai ต่างๆนี่เป็นตัวเลขนะ ถ้าเราเปลี่ยนตัว d เป็นตัว r มันก็จะกลายเป็นพหุนามในเทอมของตัวแปร r ตัวนี้เรียกว่าพหุนามช่วยนะแต่ถ้าเอา pr เท่ากับ0อย่างนี้เรียกว่าสมการช่วย อันนี้ก็พูดกันตามบทนิยามนะ เพราะฉะนั้น pd กับ pr เกี่ยวข้องกันยังไงนะ ถ้า pr แยก factor ได้แบบนี้ pd ก็แยก factor ได้แบบนี้นะเพียงแต่ว่าเขาจะมองว่า pr เป็นการคูณของตัวเลขนะ pd นี่เป็นการคูณของตัวดำเนินการนะแต่ยังไงก็ตามมีความเกี่ยวข้องกันนะ ตัวอย่าง 3.1.1 นะ pdy เท่ากับ0นะ งั้น pd เป็นตัวนี้นะ เราเพียงแต่เปลี่ยนตัว d เป็นตัว r แค่นั้นเองอันนี้ก็เรียกว่าพหุนามช่วยละนะ ใช้ความรู้นักเรียนม.ปลายนะ แยกตัวประกอบหารยาวหารสังเคราะห์ พื้นฐานเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในบทที่ 3 นี้ นะนี่คือแยกตัวประกอบ PR แยกตัวประกอบได้ยังไงก็ตามนะเรามองเป็นการคูณกันของตัวเลข แต่พอเป็น PD ก็เป็นการคูณกันของตัวดำเนินการนะ เพราะฉะนั้น PDY เท่ากับ0ก็มองเป็นนะ d ลบ2คูณ d ลบ d บวก1คูณ d บวก3กระทำกับ y เท่ากับ0 ตัวอย่าง 3.1.2 นะ d กำลัง3บวก 2d กำลัง2ลบ 15d นะ pd คืออะไรก็ตาม เปลี่ยน d เป็น r ได้พหุนามช่วย นะ แยก factor ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้น pd ก็เลยแยก factor ได้เป็น 3 ตัวนี้คูณกัน นะ ในการเรียนนะบทที่3นะอาจจะเป็นการเรียนแบบช้าๆนะก็คือจาก pd ไปแวะที่ pr ก่อน ไปแยก factor ที่ pr แล้วกลับมาแยก factor ที่ pd นะ พอเรียนสูงขึ้นเนี่ยจากบรรทัดนี้ แยก factor ในเทอมของตัว d ได้เลย นะในแง่ของการเรียนการสอนนะในการสอบ ยังไงก็ตามถามครูผู้สอนอีกครั้งหนึ่งว่าจากตัวนี้ แยก factor เป็นตัวนี้ทันทีเลยได้ไหมนะ งั้นการเรียนการสอนก็ต้องถามครูผู้สอนว่านะต้องแสดงวิธีทำโดยละเอียด3บรรทัด หรือจากนี่มานี่ทำได้เลยนะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะพูดในภาษาตำรานะคือเหมือนกับอ่านหนังสือให้ฟังครบ4บรรทัดอย่างเงี้ย PR เป็นพหุนามระดับขั้น n นะพหุนามดีกรี n นั่นเองนะ การหารากสมการนะถ้าสมการดีกรี2ใช้สูตรแบบเดียวกับนักเรียนม.ต้นเลยนะ ลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac หารด้วย 2a ใช้สูตร หรือนะ ถ้าตัวเลขไม่ยากนักนะเน้นคำว่าไม่ยากนักนะหมายถึงว่าสัมประสิทธิ์จำนวนเต็มก็ 6 แยกตัวประกอบได้อะไรบ้างบวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3ก็เลือกมาแทนค่านะถ้าโชคดีแทนค่าได้3ตัวเป็น0ก็ได้รากครบ นะถ้าได้ไม่ครบก็ไปใช้หารยาวหารสังเคราะห์เลือกใช้กันตามความเหมาะสม ในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นนะ p ของลบ1เป็น0แปลว่า r ลบ1เป็นรากสมการละ แล้วก็เอา r บวก1ไปตั้งหารยาวนะ จริงๆแนะนำหารสังเคราะห์นะจะได้เขียนน้อยลงนะ พอแยก factor นะเสร็จแล้วก็เอาตัวที่ได้มาแยก factor อีกครั้งหนึ่งนะก็ได้รากของสมการช่วยครบถ้วนนะ มันใช้สูตรนะแยกตัวประกอบหารยาวหารสังเคราะห์ก็จะเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการทำโจทย์ของบทที่3นี้ เครื่องคิดเลขนะ มีหลายยี่ห้อก็นะ ถ้าในตำรา e-book จริงๆก็จะใช้ MathCAD เยอะใช่ไหมใครดูเปิดหนังสือดูนะ เฉลยโดยใช้ MathCAD ก็มีนะแต่พอเป็นแบบฝึกหัดใช้ Mathematica ในเปิดหนังสือสอนใน playlist นี้ก็ส่วนใหญ่จะใช้ Wolfram Alpha เหตุผลสำคัญคือโปรแกรมฟรีใช้ออนไลน์ เห็นไหมพิมพ์ PR เท่ากับนะ พิมพ์โดยผ่าน Math Input นะมันจะยกกำลังสวยงามขึ้นไปเอง พอพิมพ์เสร็จแล้วคลิกเท่ากับ นะ ทบทวนโจทย์หารากให้ด้วยใช่ไหมแล้วก็แถมกราฟนะ ในหนังสือ e-book นะเป็นกราฟวาดโดย MathCAD อันนี้วาดโดย Wolfram Alpha นะเวลาใช้โปรแกรมนี้จริงๆก็อย่าลืมนะเลื่อนๆดูมีของแถมที่มีประโยชน์ในการเรียนการสอน นะ factor นะเมื่อกี้ได้รากนะแต่แยก factor ไม่ได้หรอกเพราะรากเป็นจำนวนจริงเป็นเลขทศนิยม นะแต่ถ้า รากเป็นจำนวนเต็มก็ลอง factor ดูเห็นไหม factor ออกมาแล้ว r บวก1 r ลบ6นะก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะ มี pdy เท่ากับ0นะเปลี่ยน d เป็น r เรียกว่าพหุนามช่วย pr เท่ากับ0เรียกว่าสมการช่วย ส่วนการหารากนั้นนะมีหลายวิธี นะถ้าในการสอบก็แยก factor หารยาวหารสังเคราะห์เลือกใช้กัน แต่ถ้าดูหนังสือเตรียมสอบก็มีเครื่องคิดเลขในการตรวจสอบว่าเราคิดเลขได้ถูกหรือผิด ก็อาจจะใช้ Wolfram Alpha นะหรือใครถนัดใช้โปรแกรมอื่นก็ เลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะอ่ะพบกันใหม่หัวข้อถัดไปนะคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ